สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หัวก้อย อยู่กับเรนเดียค่ะ
แก้มบุ๋มค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งในตอนที่ 2 ของรายการนะคะ และในวันนี้เรามาในหัวข้อ
บางขุน-บางหลวงศึกสองสายน้ำฝั่งบางขุนเทียนนะคะ มีน้ำทะเล ลมโกกปั่นจักรยานเนี่ยได้ชิวๆเลยนะคะ
มาในฝั่งของคลองบางหลวงนะคะ เป็นคลองเก่าค่ะ มีตลาดน้ำมีบ้านศิลปินค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นระบายสีปูนนะคะ แล้วก็ลอยลูกปัดเนี่ยได้ชมวิวเรือผ่านโคตรจะสวย เด็ก Gen Z เนี่ยไปเช็คอินกันเยอะมาก ทั้งสองฝั่งนะคะ บอกได้เลยว่าโคตรจะสร้างสีสันให้กับชีวิตเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ สร้างสีสันให้กับชีวิตแล้วนะคะ ใน EP นี้นะคะ เราจะมีการสุ่มสีเหมือนเดิมค่ะเอ็นเดีย
อุ้ยลุ้นมากก็จะได้สีอะไรเรนเดียได้สีแดงเพราะว่ามันแรงฤทธิ์
แก้มบุ๋มอยากได้สีเหลืองเพราะว่าแก้มบุ๋มชอบสี
งั้นเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า
ไปกันเล
ไปเล
ย
ย โอ้ยสุ่มได้สีชมพู
น่ารักเหมือนกันไม่เป็นไรเรนเดีย
แบวกรุบมาก
แต่ว่าตอนนี้นะเราจะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่าเรนเดีย
งั้นไปเล
ไปเลย
ย และพวกเราก็ไปแปลงโฉมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะสีชมพูสดใสวันนี้ต้องสดใสทั้งวันแน่ๆเลย
จริง และก็เมื่อเราสุ่มสีแล้ว ต่อไปเราจะมาสุ่มสถานที่ที่เราต้องไปกันใน EP นี้ดีกว่าค่ะ อุ๊ย อย่าไปบางขุนเทียนน่ะ
ใช่ก็ผมก็อยากไปบางขุนเทียนค่ะเพราะอยากไปทะเล
แต่เราเลือกเองไม่ได้ไงเราก็ต้องสุ่ม
ใช่แล้วเรนเดียแป๊บนึงลืมว่าต้องหาเหรียญก่อนนะคะ จะออกยากนิดนึงค่ะ
เอ
เรนเดียสปีเลยค่ะ
มาอุ๊ยแอบลุ้น เอาแล้วนะ
เอาเลยค่ะ
พอไหมแก้มบุ๋ม
พร้อม
เอานะ 1 2 อึ๊บ
1 2 3ใกล้ไปบางขุนเทียนค่ะ
เย้
เย้ งั้นเราไปกันเลยค่ะเรนเดีย
ปาเลยเดียวพร้อมมาก อุ๊ยแต่ ก่อนที่เราจะไปเราลืม เราเลือกไม่ได้เราจะไปยังไงเราต้องมา
ใช่
สุ่ม
ลืมเลยอันนี้ลืมจริงๆอันนี้ลืมจริงๆค่ะ
อ่ะ
ระหว่างออกหัวรถไฟฟ้าออกก้อยแกร็บค่ะ
อุ๊ยอยากไปแกร็บ
เจ้าหมูอยากเป็นรถไฟฟ้าค่ะ
อ่ะมา
ดอกฟิวคนกรุง
อุ๊ย
อ่ะ
เอานะคะเริ่ม
โอเค 1 2 3
ฮึบฮึบปั๊บ
ได้หัวไปรถไฟฟ้าค่ะ
เย
เย้ เราจะเป็นคนกรุงคนกรุง
้ ตอนนี้เรนเดียร์พร้อมทำกิจกรรมมากแก้มบุ๋มพร้อมไหม
พร้อมมากแก้วมีปั่นจักรยานชมวิวแล้วเนี่ย
งั้นถ้าพร้อมแล้วไปดีกว่า
ไปกันเลย
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บางขุนเทียนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมมากมายภารกิจเยอะมาก เราต้อง
จริง
เติมพลังกันก่อนทำเริ่มภารกิจูค่ะ
ถ กเพราะงั้นเราจะเป็นลมนะคะทุกคนเพราะว่าแบบแดดค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินหาของกินแถวนี้ไหมเรนเดีย
ได้เราไปเดินกันเลยไหม
ไป
ไปทุกคนลุย
เลย
อุ้ยแก้มบุ๋มแต่ว่าเราจะกินอะไรเราต้องสุ่มก่อนไม่ใช่หรอ
โอ้ใช่โอ้
แล้วเรามีร้านอะไรบ้างในที่นี่
มีร้านส้มตำแล้วก็ร้านอาหารตามสั่ง
อุ้ยแก้มบุ๋มอยากกินอะไรเรนเดียอยากกินข้าวเพราะว่าจะได้อยู่ท้อง
ก็หมูก็อยากกินข้าวเหมือนกันงั้นเรามาสุ่มให้ได้กินข้าวดีกว่า
อุ้ย จุ่มดีกว่ามาถ้าได้ส้มตำก็ต้องกินส้มตำอันไหนหัวอันไหนก้อย
ออกหัวร้านอาหารตามสั่งออกก้อยร้านส้มตำ
งั้นมา เริ่ม
เริ่ม
ปั๊บ
ออกหัว
ออก
ร้านอาหารตามสั่ง
เย้ ป่าพร้อมเติมพลังแล้ว
ไปลุย
และตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึงร้านอาหารตามสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะบอกได้เลยว่าเดินเข้ามาในกลิ่นหอมมากโคตรจะหิว
สุดๆค่ะแต่ว่าก่อนที่จะกินอ่ะเราต้องสุ่มกันก่อนนะคะเป็นเนี่ยอยากกินเมนูอะไรคะ
เรนอยากกินผัดพริกหยวกหมู
ก็ผมอยากกินกะเพราทะเลค่ะแต่ว่า จะได้ไหม
นี่ไงสุ่ม
ถูกต้องเราต้องสุ่มกันก่อน
เราเลือกเองไม่ได้นะคะทุกคนเราต้องมาสุ่มกันดีกว่า
ลุ้นมากๆค่ะว่าจะกินอะไรเมนูนี้
พร้อมไหมจ๊ะแก้มบุ๋ม ใครจะเป็นผู้โชคดี1
ได้
2
ออกหัวได้กินผัดพริกหยวกหมูค่ะ
เย้
แล้วก็เราก็มากันแล้วนะคะน่ากินมา
หอมสุดๆโอ้โหหิวแล้วว่ามันหอมมากทุกคนเรามาชิมกันไหม
ก ชิม
มา โหโคตรเลิศ
ร้อนนะเล่นเบียร์ระวังด้วย เพราะว่าเล่นเบียร์หิวเรนเดียร์ชอบสวบเข้าไปเลย
เริ่มเลย และตอนนี้นะคะ พวกเราก็กินอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ อร่อยมากสมคำล่ำลือ
ใช่ ระหว่างทางจากร้านข้าวเราเจอร้านคาเฟ่น่ากินมาก
จริงทุกคนร้านสวยมากและเราอยากจะเอาความเย็นเนี่ยเข้าร่างกาย
ใช่ แต่ว่าเรนเดียร์เราต้องมาเลือกเมนูก่อน
เรนเดียอยากกินบิงซูนี่ บิงซูนมชมพูด้วย
แล้วแก้วอยากกินขนมปังสตรอเบอรี่ แล้ว
งั้น
เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า
นี่ มันมีสองเมนูอันไหนหัวอันไหนก้อย
บิงซูหัวขนมปังปิ้งก้อย
<laughs> ขอได้บิงซูนะ
หนึ่งสองสาม
ปั๊บ
เราได้หัวเราได้กินบิงซูนมชมพูที่เรนเดียร์อยากกิน
ซูพวกเราก็ได้แล้ว
ใช่แล้วก็บิงซูนมชมพูเนี่ยเป็นสีประจำ EP ของเราด้วย
ใช่ พวกเรานะคะก็ได้ไปเติมของหวานมาเรียบร้อยแล้วโคตรจะพร้อมทำกิจกรรม
ใช่มีพลังเวอร์
แก้มบุ๋มพร้อมไหมเรนเดียจะสุ่ม
พร้อมมากงั้นเราเริ่มกิจกรรมแรกเลย
เริ่มเลยมาออกหัวเป็น
ตามล่าหาปลาตีนออกก้อยเป็นจำชื่อปลาในอควาเรียม
เลิศโอเคมา
เริ่มเรนเดียร์
1 2ปั๊บ
เราได้ออกหัวไปตามล่าหาปลาตีนกันค่ะ
10 ตัวทุกคน
ใช่โดยที่เราเนี่ยจะขับรถจักรยานไฟฟ้าบึ้มบึ้มบึ้
ถูกเพราะว่าที่นี่นะคะมันจะต้องขับจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปนั่น่เองค่ะเพราะว่าระยะทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะคะทุกคน
ม ใช ถูกต้อง
พี่ผมพร้อมไหม
พร้อมมาก
เรนเดียพร้อมมากเรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะได้10 ตัวก่อนกัน
ไป
Let's go
Let's go
ไป
ฮึบ
ไปเลยพี่
ไปยังไง
ลุย คุณทีมงานคุณใจเลย
ขับไปเลย
Let's go
ลุย ไป
แก้มบุ๋มคะเป็นยังไงบ้างคะปั่นจักรยานไฟฟ้า
เมื่อยแขนสุดค่ะเหนื่อยแล้วค่ะเนี่ย
เรนเดียร์ไม่ได้ปั่นแต่เรนเดียร์ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ แก้มบุ๋มคะตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายที่เราจะต้องมาตามล่าหาปลาตีนกันแล้ว
ใช่แก้มบุ๋มพร้อมมากเลยเนี่ยพร้อมเปล่า
พร้อมเหมือนกัน มาดูกันว่าใครจะชนะ คือบอกเลยว่าเรนเดียเนี่ยสายตาดีมาก
ใช่ โอ้โหแก้มบุ๋มก็สายตาดีไม่แพ้กันถึงจะสายตาสั้นเป็นหน่อย
เอามาทุกคนเริ่ม จะบอกเลยว่าทางเดินมันน่ากลัวมาก อุ๊ยเราเจอแล้วหนึ่งตัว อุ๊ยเจอสองเจอสองอยู่ที่เดียวกัน
เฮ้ยแสดงว่าฉันมาผิดทาง เพราะว่าเรนเดียร์มันเจอปาตีแล้ว
ฉันเจอปลาตีนแล้ว ตัวที่หนึ่งของแก้มบุ๋ม ตัวที่สองแล้วนะคะ เห็นไหม นี่
ว้ายตัวที่สามมาแล้ว แต่ต้องเบาๆทุกคนเพราะว่าเหมือนพอน้องได้ยินเสียงมนุษย์อะน้องจะแบบรีบมุดเข้ารู
แก้มบุ๋มเจอตัวที่สี่แล้วนะคะ
ไปหามัมเรามาเจอคู่แข่งนี่
แล้วก็เจอคุณเหมือนกันคู่แข่ง
แล้วเขาอะ มาเอาปลาตีนที่เราหาเจอด้วย เขาอะขี้โกงไง
หนีแต่ว่าเราไม่นับปลาตีนที่เขาหาเจอไงเข้าใจไหม เราจะไปที่อื่นเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้
ตัวบะเอบะใหญ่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 นู่นไงนู่นไงนู่นไงเดินกลับไป เดินเลยมาก็เดินกลับไป เดินเลยมาแล้วก็เดินกลับไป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 แก้วตัวที่หก
แค่มันจะที่6แล้วนะคะ
ตัวที่แปดเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นู่นค่ะทุกคนเราเจอตัวที่แปดแล้ว let's go
อีก2ตัวเรนเดียร์แพ้ฉันแน่
เรียบร้อยเจอตัวที่10แล้ว เรนเดียร์เจอ10ตัวแล้ว
เดี๋ยวอีกหนึ่งเกมนะคะเราไม่ยอม
เรนเดียร์ชนะเรนเดียร์ชนะ รู้หรือยังจ้าว่าผู้ชนะคือใคร
ไม่อยากรู้เลยค่ะ
<laughs> ยอมรับความจริงไม่ได้หรอคะแก้มบุ๋ม
ไม่ได้สิคะ
นี่แหละเนาะเขาว่าคนมันสายตาดีอ่ะ อุ๊ยแต่ไม่เป็นไรนี่นะมีเกมแรกก็มีเกมที่สองเป็นเกมสุดท้ายของเราแล้ว
ได้เกมนี้แก้มบุ๋มจะต้องชนะเกมที่2ของเรานะคะก็คือเกมตามล่าหาสมบัติและก็เกมพายเรือคายักค่ะ
และอันไหนเป็นก้อยอันไหนเป็นหัว
หัวนะคะเกมพายเรือคายักค่ะส่วนออกก้อยเนี่ยเราต้องไปตามล่าหาสมบัติกันค่ะเดีย
มางั้นเรามาสุ่มกันดีกว่า
ใช่
พร้อมไหมคะแก้มบุ๋ม
พร้อมมากเลยค่ะ
มาเรนเดียก็พร้อมเหมือนกัน อุ๊ยแต่ก็แอบเสียวเหรียญร่วงอยู่นะคะเนี่ย
มันเป็นรู
<laughs> มันมีรูอยู่ <laughs> มันมีรูเอามานะคะแก้มบุ๋มหนึ่งสองสามปั๊บ
ไม่เป็นไรค่ะเดีย สองซ้ำ เดียมันร่วงจริงๆค่ะ
ทุกคนคะมันเข้าไปใน
มันร่วงจริง
รูปุ๊บเรามาแหวกพร้อมกันไหมทุกคน
โอเคไป
อ่ะ
1 2 3
หนึ่งสองสาม อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
หนูขออนุญาตเอาทุกคน
โอเคค่ะ พี่ตากล้องค่ะ
เราได้เป็น
เราได้ก็
ก้อย ขอหยิบเหรียญก่อนนะคะ ทุกคนเรามาแล้วนี่ก้อยก้อยก้อยสรุปเราได้ไป
โอเคค่ะ เราได้เป็น ตามล่าหาสมบัติ
เกมผมพร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราก็เป็นทีมงานหัวก้อยนะครับ โดยวันนี้นะครับเรามีเกมให้กับสองพิธีกรเล่นด้วยครับคุณกีตาร์
ใช่ค่ะ
ก็คือเกมตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ โดยเรานะครับผมจะเอา item ในร้านสะดวกซื้อทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับผมไปซ่อนตามจุดต่างๆ และให้พิธีกรสองคนไปหากันครับ
ใช่ค่ะทุกคน ถ้างั้นเราไปซื้อของเลยดีกว่าไหมคะ
ไปเลยครับ
Let's go บ้าง แต่ว่า ได้ข่าวมาว่าเมื่อเช้าสุ่มได้สีชมพูนี่
ใช่งั้นเราต้องเอาของสีชมพู
มีอันไหนบ้าง ปังปังปัง ปัง
เจอแล้วไหน
ไหนนะสี่อันเหรอ
เอากี่อันใช่สี่อัน ไปซื้อกันครับจ่ายตังค์เลย Let's go.
เรนเดีย
ว่าไง
แก้มบุ๋มจะไปแล้วนะ
ไปเลยฉันต่อให้เธอไงเชิญจ้า
รอบนี้อ่ะแก้มบุ๋มต้องชนะ
ทุกคนเราต่อให้แก้มบุ๋มไม่ได้แปลว่าแก้มบุ๋มจะชนะเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ลุยต่อรอแก้มบุ๋มมันไปไกลๆก่อน
เสาร์นี้มีหรือเปล่า ไม่มี
มานะ เป็นสีเขียวๆซึ่งสีเขียวๆเนี่ยมีเห็นไหมสีเขียวๆคิดว่าใช่นะ
เหมือนเจอ เลยอ่ะ เลนเดีย
เฮ้ยมันเจออันแรก ทุกคนถ้ามันเจออันแรก มันเจออันแรก ทุกคนถ้ามันเจออันแรก
เจอแล้วหนึ่ง
อุ้ยแต่มันก็เจอแค่อันแรกไง <laughs> มาถ้ามันเจออันแรก ลอยวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิทุกคนวิ่ง แป๊บนึง คนจะเผาผ่านแคลอรี่อุ้ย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 ขอแป๊บนึงมุมสวยมากอ่ะทุกคนเดินไปต่อ อุ้ยวิ่งทุกคนเราเจอเป็นอันนี้เหมือนในรูปเป๊ะแป๊บนึงขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนมันเดิน ใช่ไหม
มาแล้ว
มันเดินใช่ไหมมันเดินใช่ไหมมันเดินใช่ไหม ที่ผมมาใช้วิธีการเดิน ไอ้บุ้มฉันเจอแล้วหนึ่งอัน นี่ทุกคน เราเจอแล้วหนึ่งอัน
แต่ว่า อันที่สามที่สี่อะจำได้ว่ามันเป็น สีขาวแดง ใช่ แค่ผมว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
นี่เราเจออันที่สองแล้วต่อไปหาอันที่สามอันที่สามอ่ะเหมือนมันจะเป็นสะพาน นี้ อ้าวเดินเข้าไป เราสามารถไปถามพี่เขาได้ไหมว่าซ่อนไว้ไหน ไม่น่าจะมีทุกคนเพราะว่าทีมงานเราไม่น่าจะกล้าเข้าไปซ่อน มึง มันตาบอด มันอยู่ตรงนี้ โคตรตาบอดเดินเข้าไปข้างในทำไมทุกคน ไอ้บอม เตยอันแล้วนะ
เฮ้ยทำไมมันอยู่ตรงนั้นล่ะ
หนูเดินข้ามไปลูก <laughs> นี่เจอแล้วเจอแล้วสองอันสองอัน
ทุกคนเรนเดียมาเจอแล้วสอง
เอางี้นะ ถ้ามีงูงูก็ฉก
จะขึ้นใหม่ๆเราลงมาเพื่อหามันทำไม ทำไมเราไม่รีบหา
อุ๊ยแก้มบุ๋ม <laughs> ตรงนี้ ทุกคนมันอยู่หลังเสาตรงนี้ ทุกคนเราชนะอีกแล้ว และแล้วผู้ชนะในเกมที่2ก็คือ <laughs> เล่นได้อีกแล้วนี่
ใช่ได้เลยอีกแล้ว
3-1เป็นไงทุกคน
ได้อันเดียวเองเสียใจมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็ได้ทำกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยในวันนี้ค่ะ
ถูกทุกคนแล้ววันนี้นะคะบอกเลยว่ามาที่นี่เนี่ยโคตรจะดีวิวดีกิจกรรมเลิศอาหารอร่อยมาก
ใช่แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยสดชื่นมากๆค่ะ
ใช่ทุกคนคือเอาจริงๆนะตอนที่เราเดินลงไปดูป่าชายเลนอะ โคตรสวย
ใช่สดจริงๆ
สวยมากอยากให้ทุกคนมาโอเคงั้นวันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลาไปก่อนและมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ
หัว
หัวก้อยบ๊ายบา
ก้อ ยบ๊ายบายเจอกันนะ
ยเย้